สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวรงค์โวใหญ่ลั่นสอบตกแต่คนชื่นชมทั้งประเทศ เรื่องจัดการธนาธรช่อปิยบุตร นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าแฮชแท็กว่าด้วยเรื่องสอบตก ผมเห็นมีอยู่เรื่องเดียวที่มนุษย์สามกีบเมื่อสู้ผมไม่ได้ชอบเอามาเยาะเย้ยถากถางผมเป็นระยะระยะนั่นคือผมสอบตกบางครั้งผมก็รู้สึกงงๆกับคนพวกนี้เหมือนกันว่าในพรรคของตนเองไม่มีคนสอบตกเลยหรือประเทศนี้มีผมที่สอบตกเพียงคนเดียวแม้ผมจะสอบตกผมไปไหนมาไหนก็มีประชาชนทั้งประเทศเข้ามาชื่นชมขอบคุณที่ช่วยจัดการธนาธรช่อปิยบุตรผมถึงอยากจะบอกว่าการสอบได้สอบตกนั้นมันเป็นแค่การแข่งขันวันนี้สอบได้วันข้างหน้าก็อาจสอบตกวันนี้สอบตกวันข้างหน้าก็อาจสอบได้แต่ที่แน่ๆพวกเมเดหลอกลวงประชาชนก็ยังคงถือว่าหลอกลวงประชาชนวันยังค่ำผมคิดว่ามนุษย์สามกีบคงไม่รู้จักลูกกระท้อนที่ยิ่งตีก็ยิ่งหวานผมก็เป็นแบบนั้นยิ่งเยาะเย้ยถากถางก็ยิ่งมีพลังเพราะผมไม่ยอมจำนนขนาดนายกมหาเดแห่งมาเลเซียยังเคยสอบตกเลยดังนั้นคนที่ไม่ยอมแพ้อย่างผมจะไม่มีคำว่ายอมจำนนแม้ผมไม่มีตำแหน่งผมยังจัดการกับพวกคิดชั่วต่อแผ่นดินได้ขนาดนี้หลังจากที่ผมปรับยุทธศาสตร์ตามกติกาใหม่ผมจะต้องกลับมาอีกครั้งด้วยเจตนาอันแน่วแน่ที่จะมาจัดการกับพวกเสี้ยนหนามแผ่นดินให้สิ้นซากผมแถมนิดหนึ่งพวกมนุษย์สามกีบยังคงชอบแซวผมว่าไม่รู้ตัวเหรอว่าแพ้เพราะอะไรผมบอกได้เลยว่าถ้าผมไม่รู้สาเหตุว่าแพ้เพราะอะไรผมคงมาไม่ถึงวันนี้แต่ถ้าอยากรู้ว่าผมแพ้เพราะอะไรผมแนะนำให้คุณไปถามหนึ่งในคนที่มีโอกาสเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลเพราะเขาก็แพ้มาพร้อมกับผมเหมือนกัน #ไทยภักดีท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ